สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูอีกแล้วนะคะกับเด็กๆชั้นป.1 นะคะวันนี้ครูจะมาพานักเรียนพับจรวดนะคะแล้วก็เฉลยใบงานชุดสุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ และในส่วนของวันนี้เราไปดูการพับจรวดกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการพับจรวดนะคะก็จะมีกระดาษสีชนิดบางนะคะดินสอ ดินสอสีกรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้เป็นกระดาษสีก็ได้นะคะอาจจะใช้เป็นกระดาษ A4 หรือว่ากระดาษรียูส หรือกระดาษที่ไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะนำมาประดิษฐ์แล้วก็พับเป็นจรวดเอาไว้เล่นค่ะเราไปดูขั้นตอนแรกของการพับจรวดกันค่ะ วิธีการพับจรวดนะคะขั้นตอนที่1เราจะต้องพับกระดาษเข้าหากึ่งกลางตามรอยเส้นปะนะคะแล้วเราไปดูขั้นตอนการพับขั้นตอนที่1กันค่ะ
วันนี้นะคะครูปูจะมาพานักเรียนพับจรวดกระดาษกันนะคะ ดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีกระดาษ A4 หรือว่าเป็นกระดาษรียูสก็ได้หรือว่ากระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ อุปกรณ์ที่2ก็จะมีสีค่ะ กรรไกร ดินสอไม้บรรทัดนะคะนักเรียนมาดูนะคะ ขั้นแรกเราจะต้องตัดกระดาษก่อนนะคะในส่วนของการทำนะคะเราจะพับกระดาษให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจากกระดาษ A4 ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดนะคะตามเส้นเลยนะคะให้มีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็ดินสอขีดอีกทีนึงค่ะ แล้วตัดตามรอยเลยนะคะตัดตามรอยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ กระดาษสำหรับพับจรวดกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการพับจรวดกระดาษกันค่ะ เราจะเริ่มจากการพับนะคะ โดยมีจุดกึ่งกลางนะคะ นักเรียนพับแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วนักเรียนกางออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะพับจากด้านข้างนะคะ โดยนักเรียนดูริมด้านนี้นะคะ ดูนะคะขอบด้านนี้ให้มาอยู่ตรงเส้น กึ่งกลางพอดีเลยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ นิ้วรีดแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ให้ไปอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ สองข้างเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะของการพับจรวดกระดาษโดยการพับกระดาษเข้าหากึ่งกลางตามรอยปะแบบในหนังสือค่ะนะคะ นี่จะเป็นในส่วนของในหนังสือที่เป็นรอยปะนะคะ แบบนี้ค่ะ
เมื่อเราพับขั้นตอนที่ 1 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปสู่ขั้นตอนที่ 2 กันค่ะ เราจะต้องกำหนดแนวพับแล้วพับปลายแหลมเข้าตามลูกศรชี้นะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วนักเรียนไปดูขั้นตอนการทำขั้นตอนที่ 2 กันค่ะ
ต่อมานะคะขั้นตอนที่2นะคะ เราก็กำหนดนะคะแนวพับแล้วพับ ปลายแหลมเข้าหาลูกศรชี้นะคะ ลูกศรชี้ก็คือจากในหนังสือใช่ไหมคะ ลูกศรชี้ก็จะชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็กำหนดแนวพับเลยค่ะ จากด้านล่างแบบนี้นะคะ จากปลายแหลมนะ แล้วก็พับไปหาให้ปลายแหลมอยู่จุดกึ่งกลางนะคะ พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ นักเรียนจะ พับขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้ครูพับประมาณ 2 นิ้วนะคะ ประมาณนะ ให้ จุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ ปลายแหลมมาที่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นี้เราจะต้องกำหนดแนวพับอีกครั้งนะคะ แล้วพับออกตามลูกศรชี้ค่ะ รูปภาพเป็นแบบนี้นะคะ เราไปดูขั้นตอนการพับขั้นตอนที่ 3 กันค่ะ
ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็กำหนดแนวพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พับออกแบบนี้นะคะ ในหนังสือเขาจะบอกว่าพับออกตามลูกศรชี้นะคะ ลูกศรจะชี้ออกด้านนอกแบบนี้นะคะ ก็คือพับออกแบบนี้นะคะ กำหนดแนวพับนะคะ แล้วพับออกแบบนี้นะคะ ตามลูกศรชี้ก็คือลูกศรชี้ออกด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 ค่ะ
เมื่อเราพับขั้นตอนที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เข้าสู่การพับขั้นตอนที่ 4 กันค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะต้องพับครึ่งเข้าหากันนะคะ ดูตามลูกศรนะคะ แล้วเราไปดูขั้นตอนการพับค่ะ
เรามาดูขั้นตอนที่ 4 กันค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือพับครึ่งเข้าหากัน ครึ่งก็คือครึ่งแบบนี้นะคะ นักเรียนก็พับครึ่งเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับครึ่งเข้าหากันค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 4 ค่ะ
เรามาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ของการพับจรวดกันค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นั้นนะคะ เราก็จะพับในส่วนของกำหนดแนวพับแล้วพับปีกลงตามแนวเส้นประนะคะ ไปทางลูกศรชี้ค่ะ นี่จะเป็นรูปภาพนะคะ แต่ว่าเราไปดูชัดๆกันเลยค่ะ กับขั้นตอนการพับขั้นตอนที่ 5 ค่ะ
ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็กำหนดแนวพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพับปีกนะคะ พับปีก อันนี้เราจะหันด้านนี้นะคะ แบบนี้ได้แบบนี้นะคะ หันปลายแหลมมาทางด้านนี้นะ แล้วก็เราจะกำหนดแนวพับแล้วพับปีกลงมานะคะ ตามเส้นประเราก็ทำเป็นเส้นประไว้ก็ได้ หรือว่าเราจะกำหนดเป็นแนวพับลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะทำปีกทั้งสองข้างนะคะ หันด้านนี้เราก็พับลงมาให้เท่ากันเลยค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของปีกเครื่องบินค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็กางออกแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราจะไปสู่ขั้นตอนที่ 6 กันนะคะ โดยเราจะตกแต่งในส่วนของจรวดนะคะ เราไปดูขั้นตอนที่ 6 กันค่ะ
ขั้นตอนที่ 5 เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ขั้นตอนที่ 6 นั้น เราจะใช้ดินสอสีตกแต่งจรวดให้สวยงามตามใจชอบเลยนะคะ แต่ที่ครู ทำให้ดูนะคะ รูปภาพที่จะตกแต่งจะไม่เหมือนในภาพนี้นะคะ นักเรียนก็ตกแต่งตามที่นักเรียนชอบเลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนที่ 6 กันเลยค่ะ
เรามาทำในส่วนของขั้นตอนที่ 6 กันนะคะ โดยการตกแต่ง จรวดของเราให้สวยงามนั่นเองค่ะ อันนี้นักเรียนจะตกแต่งแบบไหนก็ตามใจนักเรียนเลยนะคะ นักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนก็ตกแต่งให้สวยงามเองเลยนะคะ จะวาดรูปหรือว่าจะทำอย่างไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะ ระบายสี ให้สวยงามยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ อันนี้ครูก็จะทำแบบคร่าวๆนะคะ โดยการ ขีดเส้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาระบายสีกันค่ะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะ เรามาระบายสีนะคะ โดยจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ ชอบสีอะไรก็ระบายสีนั้นนะคะ ในส่วนของงานประดิษฐ์นั้นนะคะ เราไม่ระบุนะว่านักเรียนจะชอบสีอะไร จะใช้สีอะไรนะคะ ตามใจเลยค่ะ นักเรียนลองทำดูนะคะ นักเรียนเตรียมกระดาษไว้เลยนะคะ ในส่วนของถ้าจะทำในส่วนของจรวดกระดาษนะคะ จรวดกระดาษจะใช้กระดาษเพียงแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ อันนี้ครูรีบทานิดนึงเนาะ นักเรียนก็ทำตามใจตัวเองเลยนะคะว่าจะระบายสีอะไร หรือทำเป็นรูปอะไรนะคะ บางคนอาจจะวาดรูปแมว วาดตัวการ์ตูนลงไปก็ได้นะคะ อันนี้ครูระบายธรรมดานะคะ และเวลาที่เราเล่นนะคะ เราจะจับที่สันกระดาษนะคะ จับที่สันกระดาษ เดี๋ยวครูจะบอกว่าสันกระดาษอยู่ตรงไหนนะคะ สันกระดาษนะ เวลาเราเล่นนะคะ เวลาเราเล่น สมมุติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเราเล่นเราจับที่สันกระดาษ อันนี้คือสันกระดาษนะคะ แล้วก็ขว้างออกไปหรือว่าปาออกไปนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการพับจรวดกระดาษค่ะ
เมื่อนักเรียนประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะ เรามาเฉลยใบงานกันค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าคำตอบที่สรุปความหมายของงานประดิษฐ์ได้ถูกต้องค่ะ งานประดิษฐ์เป็นการนำวัสดุที่มีราคาแพงมาสร้างสรรค์ให้สวยงาม กับข้อความที่2นะคะ งานประดิษฐ์เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่หาได้ง่ายมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นผลงาน คำตอบข้อนี้ก็คือข้อความที่2นั่นเองค่ะ นักเรียนนำใบงานขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นหน้านี้เลยค่ะ นักเรียนสังเกตภาพแล้วนำตัวเลขไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ก็คือหมายเลข1โมบายปลาค่ะ หมายเลข2ตุ๊กตานิ้วมือ หมายเลข3การพับกระดาษเป็นของเล่นนั่นเอง หมายเลข4รถของเล่น หมายเลข5ว่าวค่ะ เรามาดูข้อความนะคะ งานประดิษฐ์จากการพับกระดาษเป็นของเล่น เราจะเติมหมายเลข3ค่ะ งานประดิษฐ์ที่ใช้ประดับตกแต่งบ้านโดยการแขวนบนเพดานนะคะ ก็คือหมายเลข1ค่ะ นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นรถของเล่นก็คือหมายเลข4ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คืองานประดิษฐ์ทำจากวัสดุกระดาษ ไม้ และเชือก วิธีเล่นใช้ร่อนไปในอากาศ คำตอบก็คือหมายเลข5ว่าวนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูใบงานข้อต่อไปเลยนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการพับจรวดกระดาษ โดยเขียนตัวเลข 1-6 ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วเติมตัวเลขเลยค่ะ เลข 1 นักเรียนจะใส่ในภาพที่ 1 ค่ะ ส่วนหมายเลข 2 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 นั่นเองจะใส่หมายเลข 2 คือภาพที่ 5 ค่ะ 3 จะใส่ภาพที่ 6 ค่ะ เลข 4 นะคะ จะใส่ในภาพที่ 2 ค่ะ เลข 5 จะใส่ในภาพที่ 4 นั่นเองค่ะ ส่วนหมายเลข 6 นะคะ จะใส่ในภาพที่ 3 ค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูวิธีการพับหนอนกระดาษนะคะ โดยเราจะใช้ในการเฉลยใบงานนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ตัดกระดาษสีกว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 70 เซนติเมตร จำนวน 2 แผ่นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ นำปลายกระดาษทับกันโดยวางตั้งฉากกันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 พับกระดาษไปด้านตรงกันข้าม โดยทับกระดาษอีกแผ่น ขั้นตอนที่ 4 พับกระดาษทั้ง 2 แผ่น ทับกันจนสุดปลายกระดาษค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เราก็ทำหัวหนอนโดยตัดกระดาษเป็นรูปครึ่งวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เซนติเมตร แล้วพับเป็นรูปกรวยติดกาวในส่วนที่เกยทับกันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ นำหัวหนอนรูปกรวยมาทากาวแล้วต่อเข้ากับตัวหนอนค่ะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ ทำปากหนอนโดยตัดกระดาษสีส้มเป็นครึ่งวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง 5 เซนติเมตร พับเป็นรูปกรวย ตามขั้นตอนแบบหัวหนอน ทากาวส่วนที่เกยทับกัน ด้านในกรวย จากนั้นสวมเข้าที่ปลายหัวหนอนค่ะ ขั้นตอนที่ 8 นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือตกแต่งตา โดยตัดกระดาษสีน้ำเงินเป็นรูปวงกลม ทากาวติดที่หัวหนอน ส่วนหางตกแต่งด้วยการติดกระดาษสีเขียว และเจาะรูร้อยไหมญี่ปุ่นที่ปากหนอน แล้วนำไปลากเล่นค่ะ เรามาดูการเฉลยใบงานสุดท้ายกันค่ะ ใบงานสุดท้ายนี้นะคะ เขาให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการพับตัวหนอนจากกระดาษให้ถูกต้อง โดยเขียนตัวอักษรของแต่ละภาพลงในช่องว่างของแผนภาพค่ะ นี่จะเป็นรูปภาพนะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 8 นะคะ นักเรียนก็นำตัวอักษรนะคะ มาเติมลงไปค่ะ เมื่อสักครู่นี้ครูได้เฉลยไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูสิคะว่าขั้นตอนที่ 1 ตรงกับตัวอักษรอะไรนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ คำตอบก็คือคอควายนั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็คือ กอไก่ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ นักเรียนดูภาพก็คือชอช้างนั่นเอง ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ก็คือฉอฉิ่งค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ขอไข่นะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 6 ค่ะ งองู ขั้นตอนที่ 7 คือซอโซ่ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ 8 จอจานนั่นเองค่ะ วันนี้ครูก็ได้พาทำในส่วนของจรวดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เฉลยใบงานของเดือนมกราคมครบ ทุกข้อแล้วนะคะ และในส่วนของวันนี้ครูปูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ครูปูไปแล้ว สวัสดีค่ะ